โอ้ลมเย็นมาก
จะไปดูห้องน้ำกัน
นี่
สวัสดีค่ะ
เย
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่
้
หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่
หน่วยพิทักษ์
<laughs> คือที่นี่เนี่ยเรา ไม่มีข้อมูลเลยหาข้อมูลยากมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็ถึงแล้วนะตอนนี้ แต่ดูถนนแล้วนี่ สุดยอดมากๆเลย
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่ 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 ต่อไป
เขาฝุ่นตลบมาแล้วก็ฝุ่นตลบกลับ ดูเขียวมากเลย ก็ ในโรงเรียนพระราชดำรินะพี่ตูน
ลมเย็นมากเลย อากาศดีนะเนี่ย
โอ้ลมเย็นมาก
นี่ห้องน้ำคือตรงนี้นะ
ใช
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
่
น้ำยังไหล
มีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนขอเข้าไปดู
ยังไหล
ก็ไหลอยู่
ได้อยู่
โอ้น่ากลัว
ได้ บอกบัวยังมีน้ำ
ฝักบัวน้ำไหลอยู่
เอ้า ห้องนี้ไม่มีฝักบัว มีแต่ห้องเนี้ย
โอ้โห ขนลุกเลย
มีกบอิงอ่างคางคกอะไรวะอีนั่นน่ะ
ถ้าตายไปเข้าห้องน้ำตายจะตกใจ
ก็ปรากฏว่าห้องน้ำที่พาไปดูตรงจุดกางเต็นท์เมื่อกี้นะ ใช้ไม่ได้ แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็มาเปิดห้องน้ำให้เรา น่ารักมากๆเลย
ใช่
ห้องน้ำเนี่ยที่ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมีตุ๊กแกอยู่
จำนวน
จำนวน1ฝูง
จำนวน1 โหล
เนี่ยพี่ตูนเขาเจอ
ครึ่งโหลได้
ครึ่งโหลเฮ้ยเล่นนึกสภาพมันเกาะอยู่หลังนะเนี่ยหลังประตูอย่างเงี้ย
ไม่มันกำแพงมันเป็นกำแพงนะอันนี้คือประตูใช่ไหมมันตรงนี้กำแพงมันก็จะตรงกำแพงแล้วต้องเปิดกับ ตุนเดินเข้าไปข้างในแล้วตุน จะ
แง้มอย่างเงี้ยแล้วพี่ตูนก็เจอ
แง้มออกมาว่ามันจะมีแบบที่แขวนอะไรไหมอ่ะเจอเต็มเลย
น่ากลัวมากก็เลยใช้ไม่ได้นี่ที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะ เย็นสบายแล้วก็ มีภูเขา สวยมาก เรือ ดูดิ <laughs> น่ารักอ่ะ วิ่งมา <laughs> ไหนขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ เป็นไงโอ้โหแสนน่ารัก
รอด้วย
มีเรือด้วยแล้วก็มีไม้พายด้วย
เอ
ใครพายเจนจะพายอ่ะ
ได้
พี่ไม่นั่งนะ เจนพายอ่ะ
ทำไม
ตูนให้กำลังใจอยู่ข้างบนตรงนี้เอง
ไม่เอา
ที่นี่ไม่ค่อยมีคนมากางนะแล้วก็คาดว่าปีใหม่มีแค่เต็นท์เรามากางเต็นท์เดียวเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเย็นๆหน่อยแล้วกันตอนกางเต็นท์เสร็จอะจะได้รู้ว่าเรามีเพียงหนึ่งเดียว
โอ้รีบๆมาเลยเดี๋ยวเหงาแย่เลยเนี่ย
ที่คุมที่นี่
ก็เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้เลยนะ จะได้เห็นวิวสวยๆข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะขึ้นทางนู้น เดี๋ยวก็มาลุ้นดูกันว่ามันจะสวยมากไหม แล้วก็ช่วงตอนเย็นตอนเนี้ยบรรยากาศก็ เย็นๆดีสบายสบายไม่ร้อน ก็ที่นี่นะ เต็นท์ละ50 บาทโน่น เห็นไหมฮะ จุดน้อยๆตรงนั้น เต็นท์ของเราเอง มีเพียงหนึ่งเดียว
สอง
ไม่ว่าคุณจะมาเยอะแค่ไหนถ้าคุณเอามาเต็นท์เดียวแล้วนอนอยู่ได้50 บาทเท่านั้น
<laughs> ไม่คือเราอโลนมากอ่ะ มีเพียงคือที่นี่เป็นของเราวันนี้
นี่มันที่พักหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
<laughs> ผิดตายครับ
กระโดดลงมาเลยโค้ง
น้องแกน
ไม่
บนพี่ตูน
พี่เอง
ก็สี
ว้าวเพิ่งรู้มีใบนี้
มีสีเขียวใช่ไหม
ไม่มี
งั้นเปลี่ยนให้สีเหลือง
ว้าวสีต้องการ
คือที่เนี่ยนะคะบรรยากาศมันดีมากๆเลยนะ แล้วก็ ลมมันพัดอยู่ตลอดเวลาเลยอะมันก็เลยเย็นมากๆเลยฮะ เนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดจะใส่เสื้อหนาวหรอกแต่พอออกมาเนี่ย
ที่นี่ก็มีวิวที่จัดเต็มมากๆเลยนะ มีทั้งวิวน้ำ วิวภูเขา วิวพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆ ลมเย็นมากๆเลย เมื่อคืนนะ นอนในเต็นท์ก็คือแบบโห ยิ่งกว่าพัดลมเบอร์3เต็นท์แบบ <laughs> ได้ยินเสียงเต็นท์วับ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  ลมแรงมาก ก็แปลกใจมากเลยนะว่า เฮ้ยทำไมคนไม่มากางเต็นท์เลย มากางเต็นท์กันน้อยมาก ก็ถ้าใครสนใจมาได้นะคะ ที่ห้วยประดู่ซับลังกานะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกัน ว่าจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกัน จุ๊บค่ะ นี่ ก็ถือว่าสะอาดนะ โอเค แต่ถ้าบ้านพักอันนี้นะ ถ้าไม่มีใครมาพักเนี่ย เขาจะเปิดห้องน้ำให้เราใช้ได้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่นะคะบ้านเพลินวิว ก็มันจะตกคืนละ 1,000 บาท อยู่ได้ประมาณ 10-12 คน ไปเข้าไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ก็ได้ใช้ห้องน้ำนี้นะ ก็จะสะดวกสบายมากๆ แล้วมันก็สะอาดกว้างดีด้วย มีพื้นที่ บ้านก็น่าพักดีนะ มีพื้นที่ สบาย นี่ เปิดไปวิวก็สวยนะ เขามีศาลาให้นั่งพักทำอาหารนู่นนี่นั่น แล้วแต่ มีสองพายนี่นะ
ไม่ใช่
เจม เดี๋ยวพี่ตูนจะพายเรือให้นั่ง ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า เอาเลย
ไปขึ้นกันนะ
ไม่ มันต้องดันเรือมันติดอยู่เนี่ย เห็นไหม
ขนาด ร้อน เราพาย บ๊ายบาย
แดดร้อนมาก
ไป จะพาไปเคลื่อนคนได้
ไปเจอกันสไอ้นั่นไหม
ฝั่งโน้น
สะพานนู้น
อยากนั่งมั่งอ่ะ นั่งเสียงตาย การนั่งเรือเสียงตาย
เขาไม่ตวัดขนาด เดี๋ยวนั่งดูเฉยนะ
นั่งหัวเรือ
ตูนพายวนเป็นวงกลมเลย จะถึงอยู่แล้วเลี้ยวต่อ
อยากอยู่ยาว อีกสักทีเพื่อความแน่ใจ ว่าจะไม่มีใครมาเอาเรือนี้ไปขับได้
เดี๋ยวนะ
<laughs> การทรงตัวไม่ดีคือต้องกระโดดถอยหลังอย่างเดียวอะ
Come on, come on, come on, come on, baby.
ปกติเขาเอาหินมาทับไหม
ก็ที่ห้วยประดู่นะเขาจะมีบริการนักท่องเที่ยวพายเรือพาไป เขาถ้ำพระ
ครับ
จะพายเรือเดินป่าขึ้นไปชมถ้ำนะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่า
อืม น่าสนใจมากๆเลย
ใช่ น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกมากๆ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมากันได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะแวะไปที่อุทยาน ซับลังกาก่อนกลับ
ซับลังกา
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อืม
ที่นี่มีคนกางเต็นท์ด้วย เฮ้ยแล้วมันก็เดินอย่างนี้เหรอ
ขนาดนี้ครับ
เห็นหัว มาชะเง้อมองแอบดู เจ๊อะไรอ่ะ ไงบ้างพี่ ที่นี่มีนกยูงด้วยนะ เจอนกยูงประมาณ2ตัวแล้ว แต่น่าจะมีมากกว่านี้มั้ง
มันไม่กลัวคนมันไม่ตื่นคน เราก็เลยดูใกล้ๆได้